เมื่อเรายังค้นไม่พบแสงสว่าง มัวเสาะหา นายช่างปลูกเรือนอยู่ ได้ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ กล่าวคือความเกิดแล้วเกิดอีก เป็นอเนกชาติ ความเกิด เป็นทุกข์ร่ำไปทุกชาติ แน่ นายช่างผู้ปลูกเรือนเอ๋ย เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะสร้างเรือนให้เรา ต่อไปอีกไม่ได้ โครงเรือนของเจ้า เราหักเสียยับเยินหมดแล้ว ยอดเรือน เราขยี้เสียแล้ว จิตของเรา เข้าถึงธรรมชาติ ที่อารมณ์ จะยุแย่ ยั่วยาวไม่ได้เสียแล้ว มันได้ลุ ถึงความหมดอยาก ทุกอย่าง ก็ในบัดนี้ เราแล เป็นศาสดา บังเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ หนึ่ง ธรรมะ เราได้กล่าวไว้ดีแล้ว ได้ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำสัตว์ ออกจากห้วงทุกข์ เป็นไปพร้อม เพื่อความสงบระงับ ชื่อว่า ประกาศไว้แล้ว โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หนึ่ง สาวกทั้งหลาย เราก็ได้สอนให้รู้แล้วในพระสัทธรรม พรหมจรรย์ อันบริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง สำหรับสัตว์เหล่านั้น เราได้กระทำให้แจ่มแจ้ง ทำให้เป็นของหงาย คือเข้าใจได้ทันที ทำให้เป็นบทสงเคราะห์ ทำให้เป็นสิ่งประกอบ ด้วยความน่าอัศจรรย์ พอเพียงเพื่อให้ประกาศ ได้ดีด้วย โดยเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย สืบไปได้แล้ว ก็ในบัดนี้ ภิกษุผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ ล้วนเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้จูงใจได้ เป็นผู้แกล้วกล้า ลุธรรมเป็นเครื่องเกษมจากโยคะแล้ว สามารถบอกสอนสัทธรรม สามารถข่มขีถ้อยคำอันเป็นข้าศึก ให้ราบคาบโดยธรรม แล้วแสดงธรรม พร้อมทั้งความน่าอัศจรรย์ได้ ในบัดนี้ ภิกษุผู้ปูนกลาง และผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวกของเรา ก็มีอยู่ ในบัดนี้ ภิกษุณี ผู้ปูนกลางและผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวิกาของเรา ก็มีอยู่ ในบัดนี้ กุบาสก กุบาสิกา ผู้เป็นคฤหัสถ์ นุ่งห่มขาว ทั้งที่ประพฤติพรหมจรรย์ และทั้งที่ยังบริโภคกาม ผู้เป็นสาวก สาวิกาของเรา ก็มีอยู่ คือในบัดนี้ พรหมจรรย์ของเรา มั่งคั่ง เจริญแพร่หลาย เป็นที่รู้จัก ของมหาชน เป็นปึกแผ่น พอเพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประกาศได้ด้วยดี สืบไปได้แล้ว ก็มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง มักกล่าว มักเห็นอย่างนี้ว่า ช่วงเวลาที่บุคคล ยังหนุ่ม มีผมยังดำสนิท ประกอบด้วยความหนุ่มแน่น ตั้งอยู่ในปฐมวัย ก็ยังคงประกอบ ด้วยปัญญา อันเฉียบแหลมว่องไว อยู่เพียงนั้น แต่ว่าเมื่อใด บุรุษนี้แก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงการผ่านวัยไปแล้ว มีอายุ80ปี90ปี หรือ100ปีจากการเกิด เมื่อนั้น เขาย่อมเป็นผู้เสื่อมสิ้น จากปัญญา อันเฉียบแหลมว่องไว ข้อนี้เธออย่าเพิ่งเห็นอย่างนั้น เรานี้แล ในบัดนี้ เป็นศาสดา ที่แก่เฒ่า เป็นผู้ใหญ่ ล่วงการผ่านวัยมาแล้ว วัยของเรานับได้80ปี แต่ธรรมเทศนา ที่แสดงไปนั้น ก็ไม่ได้แปรปรวน บทพยัญชนะ แห่งธรรมะของตถาคต ก็ไม่ได้แปรปรวน ปฏิภาณในการตอบปัญหาของตถาคต ก็ไม่ได้แปรปรวน แม้ว่าพวกเธอทั้งหลาย จะนำเราไปด้วยเตียงน้อยๆ สำหรับหามคนทุพพลภาพ แต่ความแปรปรวน เป็นไปอย่างอื่น แห่งปัญญา อันเฉียบแหลมว่องไว ของตถาคต ก็ไม่ได้มี มีในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค เสด็จออกจากที่หลีกเร้น ในเวลาเย็น นั่งพิงแดดอยู่ ท่านพระอานนท์ได้เข้าไปเฝ้าถวายการนวด พลางกล่าวถ้อยคำนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้น่าอัศจรรย์จริง ข้อนี้ไม่เคยมีมาเลย คือในบัดนี้ ชวีวันของพระผู้มีพระภาค ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนก่อนแล้ว และพระกาย ก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีพระองค์ความไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลาย ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น และกาย อานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้น นั่นต้องเป็นอย่างนั้น คือความแก่ มีซ่อนอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้ มีซ่อน อยู่ในความไม่มีโรค ความตาย มีซ่อนอยู่ในชีวิต ชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกาย ก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลาย ก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น และกาย